สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sapayakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีมังกรประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวม โดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ดูอย่างมีสติและก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนะคะ เป็นการทำนายดวงทั่วไปก่อนนะคะ ซึ่งสาได้หยิบไพ่ไว้ให้แล้วมาดูกันเลยนะคะ มีเปิดไพ่พรหมยานไว้ให้ด้วยหนึ่งใบ มาดูก่อนไพ่พรหมยานที่ได้นะคะ ไพ่พรหมยานที่ได้ได้ไพ่พระเพลิงนะคะ ไพ่พระเพลิงเนี่ยเป็นไพ่ที่ถามว่าดีไหม เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีนะคะ ความหมายของไพ่เรื่อง มันจะเป็นในเรื่องของความไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะ ไพ่พระเพลิง อ่า เป็นความหมายในแง่ของไม่ดีอะนะคะ เป็นไพ่แห่งการเตือนสตินะคะ ไพ่แห่งการเตือนสติเลย ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ให้รู้จักการยับยั้งชั่งใจ การใช้สติปัญญานะคะ แล้วก็ทำอะไรด้วยความมีสติ มีความรอบคอบนะคะ อย่าเอาแต่ใจ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใจร้อนวู่วามแล้ว จะไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นจะต้องมีสติแล้วก็มีความรอบคอบในการตัดสินใจนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา มาดูไพ่ทาโร่ที่เปิดไว้ให้นะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้ได้ไพ่ The Lover นะคะ The Lover ได้ไพ่เจ็ดถ้วย สี่เหรียญนะคะ Nine of Swords นะคะ สามไม้เท้า สี่ดาบ ได้ไพ่ The World แล้วก็ Empress Queen of Cups แล้วก็ได้ไพ่ The Moon นะคะ ซึ่งไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรได้ไพ่ Lover ขึ้นมาก่อน The Lover ช่วงนี้คุณกำลังแฮปปี้มีความรักหรือเปล่านะคะ มีความรักนะ มีความรัก มีความ อาจจะบางคนอาจจะรักตัวเอง บางคนอาจจะรักคนอื่น รักครอบครัว แต่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความรักนะคะ ซึ่งเป็นความรักที่ดีในไพ่ The Lover นะ เป็นเรื่องของความรัก มีความรักถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แล้วก็มีไพ่ Seven of Cups ขึ้นมา บางคนบางอย่างมีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา เจ็ดถ้วยอาจจะอยาก คุณอยากทำอะไร คุณมีความคิดที่จะอยากทำอะไรหลายๆอย่างขึ้นมานะคะ อ่า บางคนบางคนอาจจะอาจจะอยากทำ อยากทำอยาก มีอยากวางแผนนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง แต่อย่าลืมว่าคุณมีข้อจำกัดทางด้านการเงิน นะ คุณต้องคิดให้ดีนะคะ คุณจะจ่ายเงินออกไปคุณต้องคิดละนะคะ ในเรื่องของ ไพ่ The Lover มีความรักเนี่ย มองดูว่าคุณมีความรักที่อยากจะทำนู่นนี่นั่น อยากจะทำงานอาชีพเสริม อยากจะทำอาชีพเสริมบางคนอยากหารายได้เสริมนะคะ แต่ไพ่บอกว่าจริงๆน่ะ คุณใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ บางทีบางอย่างต้องนิ่งก่อน นะคะ นิ่งก่อน นิ่งดูทิศทาง นิ่งให้ดู ให้ดูสติ ดูมีสติ บางคนมองหาอาชีพเสริมนะคะ แต่ก็ดูเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Knight of Cups ขึ้นมาเนี่ย คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ คุณอยากทำเลยอะคิดปุ๊บอยากทำปั๊บอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้น อย่างที่บอกว่าคุณต้องใจเย็น คิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เพราะว่า คุณ มองหาสิ่งที่คุณมองหา บางคนมองหางานต่างประเทศ มองหางานออนไลน์ บางคนอยากไปต่างประเทศ นะคะ เพราะว่าอยากมีชีวิตที่มันอุดมสมบูรณ์ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนคิดแบบนั้นนะคะ เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากแบบสมบูรณ์แบบนะ อุดมสมบูรณ์ แต่คุณต้องคิดให้ดี อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ คิดให้ดี อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แล้วก็มีไพ่เดอะมูนขึ้นมา คนนี้พอคิดคิดเยอะ มันเหมือนคิดเยอะ คิดมาก กังวล วิตกกังวล กังวลใจ บางสิ่งบางอย่างมัน มันยังมาไม่ถึง ฉะนั้นระหว่างนี้ให้ศึกษาให้รอบ ให้ศึกษาให้เรียนรู้ให้รอบคอบซะก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ นะคะ ซึ่งการมองหางานใหม่ งานเพิ่มเติมอาชีพเสริมถามว่าดีไหมดี แต่เราต้องมีความรู้ มีความรู้ไม่พอต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ มีเงินด้วย นะ มาดูในเรื่องของการงานก่อนเลย ชาวราศีมังกร มาดูในเรื่องของการงาน การงานของคุณจริงๆ การงานของคุณมันโอเคอยู่นะ การงานของคุณ การงานคุณมีโอกาสดีทางด้านการงาน คุณมีความสุขในการทำงาน คุณมีความหวังนะคะ งานบางคนบางท่านอาจจะเป็นงานในเครื่องแบบ บางคนบางท่านอาจจะเป็นงาน ราชการ บางคนบางท่านอาจจะเป็นงาน ส่วนตัวนะคะ หรืออาจจะต้องเป็นงานที่ต้องเดินทางนะคะ จริงๆคุณก็มีความสุขดีในในเรื่องของการทำงาน คุณมีความยุติธรรม การงานของคุณโอเคก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ การงานของคุณก็ดีนะ เออทำงานก็ดีมีความสุขดีนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณอยากหางานเสริมอาชีพเสริม ซึ่งอาชีพเสริมบางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคุณไพ่ที่เห็นคือไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญนี้คือความประหยัดมัธยัสถ์นะคะ อดออมนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินของคุณ การเงินของคุณว้าว จริงๆการเงินของคุณก็ไม่ได้ย่ำแย่ คุณมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะคะ การเงินของคุณถามว่าดีไหมในเดือนนี้ดีนะคะ เดือนนี้การเงินของคุณดี มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมุ่งมั่น มุ่งมั่น มีความ พร้อมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะหยิบยื่นช่วยเหลือคนอื่นได้ในเรื่องของการเงินนะคะ ถามว่าไม่ได้ย่ำแย่สักทีเดียวนะคะ เอ่อ ฉะนั้นทำอะไรมีสตินะ ในเรื่องของ โชคลาภหน่อย โชคลาภนะคะ ชาวราศีมังกร โชคลาภของคุณ อืม คุณมีโอกาสได้เงินอะนะ คุณมีโอกาสได้เงิน โชคลาภได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> นำมาให้ นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าเจ้านาย อ่า นะคะ นำมาให้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเพราะคุณขยัน นะคะ คุณขยัน คุณมีความมุ่งมั่น มีความอดทน คุณอาจจะได้โบนัส อาจจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะได้เงินเข้ามานะคะ อันนี้เป็นไปได้ในเรื่องของโชคลาภนะคะ อ่า ในเรื่องของสุขภาพเนาะ สุขภาพให้ระวังคนใกล้ชิดแหละเจ็บป่วย คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเจ็บป่วย สุขภาพของคุณ สุขภาพของคุณอาจจะมีเรื่องของการคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนี่แหละนะคะ ให้ระวังปัญหาสุขภาพนอนไม่หลับเครียดคิดเยอะคิดมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไพ่อยาก อยากแนะนำอะไรบ้าง ไพ่อยากมีคำเตือนคำแนะนำอะไรให้บ้างนะคะ ของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมนี้นะ อืม ดูสิ ไพ่อยากแนะนำเรื่อง อ่า เรื่องปัญหาที่มันถาโถมเข้ามา ปัญหาหลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามานะคะ ให้ค่อยๆแก้ ค่อยๆคิด แก้ไปทีละสเต็ป แก้ไปทีละขั้น ทีละตอน ทีละอย่าง อย่าเอาทุกปัญหามารวมกันนะคะ มันจะแก้ยากนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการล้มเหลว แต่ว่าการล้มเหลว มันก็เป็นบทเรียนนะคะ เป็นบทเรียนให้ได้เราเรียนได้เรียนรู้ว่า เออ เราทำแบบนี้แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นเวลาจะทำอะไร จะคิดอะไร ค่อยๆคิด ค่อยๆก้าว ค่อยๆไปทีละขั้นทีละตอนนะคะ โอเค นี่คือไพ่ของชาวราศีมังกร เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักกัน นะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของไพ่ความรักกันว่า ความรักสำหรับคน ที่โสด คนที่มีคู่แล้ว และ คนที่มีคนคุยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักขอท้ายไพ่สำรับนิดนึง ในเรื่องของความรักเอาคนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสด คนโสดชาวราศีมังกร คนโสดชาวราศีมังกรนะ เป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตสับไพ่ก่อน คนโสดชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่พระขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ไพ่พระไพ่ฮีโรแฟนด้วยคนเป็นคนมี จิตใจดี มีเมตตานะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบให้คนอื่น นะคะ เรื่องของความรักคุณเหมือนยังคิดไม่ออก คิดไม่ออก คิดไม่ตก นะคะ ด้วยชีวิตคุณช่วงนี้มันก็ ก็ดี แฮปปี้ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีไพ่ Justice ขึ้นมา คุณก็เลยไม่ ไม่ค่อยมองเรื่องความรัก เรื่องความรักอาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัว บางคนอาจจะแต่งงานช้า นะคะ บางคนอาจจะเป็นนักบวชไปเลยนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของความรักอีกนานนะ <laughs> เวลาน่ะ มันต้องรอเวลาน่ะ ถามว่ามีตัวเลือกเข้ามาให้คุณไหมคนโสด มีนะ แต่มันเหมือนว่าคุณต้องรอน่ะ ช่วงนี้คุณเหมือนว่าคุณปล่อยเลยปล่อยให้เป็นไปตาม Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา นำพาไป ซึ่งช่วงนี้คุณต้องการอิสระ ต้องการหลั่นล้า มีความสุข อ่า โอเค เอาไพ่ใบนี้ แต่คุณก็คิดเยอะคิดมากอยู่นะคะ คนโสดนะ คุณเหมือนว่าต้องการอิสระ ก็ปล่อยไปเรื่องของความรักคุณไม่โฟกัสน่ะ ไม่โฟกัสเรื่องของความรัก <laughs> อ่ะ จะมีคนเข้ามาหาคุณนี่แหละ เป็น new love แต่ระวังคนที่เข้ามาเขา เขาเข้ามาแบบไม่จริงใจอ่ะ ใส่หน้ากากเข้าหาคุณนะ เออ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเนาะ ลองปลดปล่อยไม่ต้องไปอะไร control กับชีวิตมากนะคะ เหมือนไพ่ The Fool อยากเที่ยวเที่ยวอยากไปไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากมีความรักก็ลองเปิดใจดูนะคะ แต่ให้ระวังแค่คนที่เข้ามาเขาอาจจะไม่จริงใจกับเราแค่นั้นนะคะ สำหรับคนที่มีคน สำหรับคน คนโสดนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดู คนที่มีคนคุยก็เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับ <coughs> ท่านที่มีคนคุยขออภัย สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ คนคุยมาดูซิว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ตัวตนของท่านช่วงนี้ท่านคิดเยอะคิดมาก <laughs> เออไพ่พระขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เออไพ่พระบอกว่าใช้สตินะ ใช้สตินะ ใช้สตินะ คุณอย่ามุ่งมั่นฝ่ายเดียว นะ บางคนแบบ เออ มีคนคุยนะ คุณให้เขาเกินร้อยนะ <laughs> มีความมุ่งมั่น เนาะ เออ เห็นไหมคะ คุณเหมือนแบบ อาจจะเป็นตัวคนหนึ่งแบบมุ่งมั่นมากนะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะ คนหนึ่งมีความมุ่งมั่น มีความแบบ อ๋อ ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคแบบไม่ ไม่กลัวอะไร แต่อีกคนหนึ่งเขาลังเลนะคะ เนาะ อีกคนหนึ่งเขาลังเลนะคะ เอ่อ ให้ดูแลกันเหมือนเพื่อนนะ ไปก่อน นะคะ คุณรักกันแหละ แต่ดูแลกันเหมือนเพื่อนไปก่อน ดูแลคอยช่วยเหลือคอย support กันเหมือนเพื่อนไปก่อนจะดีนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ อย่า อย่า อย่ารีบเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้ารีบเกินไปเนี่ยมันจะมี บางสิ่งบางอย่างเข้ามานะ มีไพ่ Devil เข้ามานะ พวกกิเลสตัณหาจะเป็นเรื่องของการหลงการมัวเมา ฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคิดนะคะ ไม่ต้องรีบขนาดนั้น เออ มาดูซิ ชาวราศีมังกร ไพ่บอกว่าเห็นไหมคะ ดูแลกันเหมือนเพื่อนไปก่อนนะคะ คอยดูแลคอยช่วยเหลือเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดี ทั้งสองคนเนาะ เคลียร์พลังงานที่มันไม่โอเคในตัว ในตัวคุณและตัวเขาออกไปเนาะ ค่อยๆเคลียร์พลังงานนะคะ ที่ไม่ดีแล้วก็ อืม ต้องรู้จักรักตัวเองด้วยนะคะ ให้รักตัวเองก่อน รักตัวเอง ดูแลตัวเองก่อน แล้วค่อยหันไปรักคนอื่น นะคะ อันนี้ไพ่บอกแบบนั้นนะคะ อ้าว เรามาดูสำหรับท่านที่มีคู่ ชาวราศีมังกุมังกร มังกรนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่นะ ท่านที่มีคู่เป็นอย่างไรบ้าง มาดูซิ คนที่มีคู่ชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบแรกเลย ด้วยไพ่ The Lover ค่ะ คุณก็เหมือนรักกันดีนะคะ แต่คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ มีไพ่แปดดาบเข้ามา มันเหมือนว่าปัญหามันรายล้อมรอบตัวคุณน่ะ เออ แต่ว่ามันก็ต้องมีทางออกแหละ มีไพ่ราชินีถือถือดาบเข้ามา คุณเป็นคนสู้เนาะ อาจจะตัวเขาเป็นคนสู้ก็ได้ คุณมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ อืม นะคะ เห็นไหมคะ มีภาระค่าใช้จ่ายได้เงินเข้ามือคุณก็จ่ายออกไปนะคะ ปัญหาของคุณมันจะอยู่ที่เรื่องการเงิน ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะนะคะ คุณมีเงินก้อนเข้ามือแหละ บางคนอาจจะหยิบยื่น อาจจะยื่นเครดิตหรืออะไรได้นะคะ มีเงินก้อนเข้ามาแต่มันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย ใช้จ่ายเยอะ บางคนอาจจะไปค่าใช้จ่ายอะไรทำให้อารมณ์ช่วงนี้คุณเหมือนอารมณ์เหวี่ยงวีน เออ ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินนะ พยายามดูเรื่องการเงินไพ่พระขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เหวี่ยงวีน อารมณ์คุณอ่อนไหวง่าย อารมณ์เหวี่ยงวีน อาจจะทะเลาะกันได้อะไรเงี้ย พอทะเลาะกันปุ๊บ มันมันเหมือนว่าทะเลาะกันในเรื่องของการเงินน่ะนะคะ ชีวิตคู่เนาะ ชาวราศีมังกร ฉะนั้นมีไพ่พระขึ้นมา ไพ่ไฮโรแฟนต์ขึ้นมา ใจเย็นๆ ทำอะไรมีสติ มีความรอบคอบนะคะ นะ ในเรื่องการใช้ชีวิตคู่เหมือนกัน ให้มีสตินะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ อย่าแบบ อืม มาดูซิว่า ไพ่บอกว่าเห็นไหมคะ ทำให้มันเหมือนตอนเริ่มต้นจีบกันใหม่ๆนะคะ ให้มีต้องรู้จักการให้ รู้จักการเรียนรู้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เนาะ นี่คือไพ่รายเดือนของชาวราศีมังกรนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ